บล็อกบล็อกบล็อกโล่บล็อกโล่
ขึ้นมาขึ้นมา
อ้อมหลัง
เฮ้ย
อ้อมหลังแน่เลย ตอนบล็อกโล่เล็งดีๆนะ อ้อมหลังได้
โอเว่น
โอเค
นั่นก็ตาย กูปลาขึ้นมาแล้วกำลังกินแบบ เอ้า
นั่นแหละครับทุกคนสภาพตามที่เห็น วันนี้พวกเราทั้ง 5 คนจะมาจบเกมแบบตัวจิ๋วกันอีกครั้งหนึ่ง จะล้างแค้นหรือย้ำแค้น ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดซับให้ผมคนละครั้งจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เร็วๆนี้ช่องเราจะเปิดระบบสมาชิกแล้วนะ มาจอยๆกันได้นะทุกคน โอเค เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลา ไปดูกัน let's go
วันนี้พวกเรา ทุกคนเนี่ยตัวเล็ก ใช่
จิ๋ว
ก็โซะกันเข้าไป
กูได้ใช้ไหมเนี่ยพูดแล้วกูจะได้ใช้ไหมเนี่ยไปตัดไม้
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ตายกดออกดิสไปเลยนะครับผมจะไปเล่น Roblox อะไรก็เรื่องของมึง จะไปเต้นก็เรื่องของมึงว่าเราขุดบล็อกเดียวได้นี่หว่า
วันนี้เราอยู่กันในเกมไอเตี้ยผจญภัย
เฮ้ย ตกอะไรอ่ะ
ตกอะไรอะตกอยู่บล็อกเดียวเนี่ย
ข้างบนนี่มีอะไรเนี่ยฮะ
ไฟบอก
ไอ้ตั้ม
ไฟบอก
ตั้ม กลัว
กลัวกลัวกลัว
กลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัว
โคตรหา
กูสแกนลายหินก่อน อุ้ยข้างล่างมีไม้ชาร์ปว่ะ
ขโมยเหล็กแม่ง
เอาเฮ้ย
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยมึงว่าอย่างนี้ได้วะ
ทุบทุบเลยทุบทุบ ใครเปิดข้าววะ
ไม่รู้ มาเร็วเพื่อนเพื่อนเร็วนัดอยู่ไหน
กูคามือเลย
เฮ้ยอะไรคามือ
ที่ขุดพังพัง
เอามาชุดมาแบ่งเพื่อนบ้างเลย เอาชุดมาแบ่งเพื่อนบ้าง
ก็บอกแล้วว่าจะหาเหล็กอยู่ก็รีบไม่ขึ้นมาจริงๆเลยเหล็กก็เหลือเพียบเลย
ก็เขายังไม่หากันไง
โอ้โห
ทำไมขึ้นมาแล้วไม่เต็มตัวเลยวะ
เออ
เล่นไหมครับ
มึงเล่นมาครับเป็นปะเนี่ย
ทางนู้นนะ
ได้ก่อเหล็กแล้วอ่ะ
ไปลงเหมืองมาไงไป
ไปลงไม้ช้ามาดิ
เดี๋ยวจะมีคนตกหลุมแน่นอนข้างหน้า
เฮ้ยนี่ไงมีหลุมข้างหน้าจริงมึงกูพัฒนาแล้วนี่มันมีหลุม
เฮ้ย
โอ้ใครมาตกทุกรอบ
เราต้องเล่นแบบรัชกลุ่มนะรัชกลุ่มอ่ะ
ต้องเล่นแบบรัชกลุ่ม
เฮ้ยเริ่มกลัวว่ะเชี่ย ไม่
ตรงไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อย
ๆปล่อยมันลงต่อไป
แล้วก็อีสัตว์
ปล่อยมันลงต่อไป
ในคลิป
เชี่ย
เอ้า
โอ้ย
เอ้า
ทุบเลยเหรอ
โง่ไง
อะไรวะ
โง่
<laughs> งงไง ไอ้เหี้ยังดูมันด่ากูดิ
โง่นะ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้านเจอหมู่บ้านแล้ว
ไปดูดิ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 
อ๋อ
เราสร้างหมู่บ้านจิ๋วกันเถอะ
เราสร้างใกล้ๆกันแต่ว่าเราแบบว่าคนละหลังเลยเอาเป็นหมู่บ้าน
ก็แต่ละมอง
เราสร้างใกล้ๆกันเราแบบว่าหนึ่งบอกอะเฮ้ยมันถือดอกไม้
เล็กๆเออ
มันถือดอกไม้ด้วยน่ารักจังเลย
ตีเลยเว้นตี
มันให้ใครมันให้ใครมันเอาดอกไม้ให้ใคร
อย่าตีอย่าตีไม่กูเล่น
<laughs>
มาดิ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 ก็มาดิ
เฮ้ยสู้สู้สู้
วาย วาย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 มันก็เป็นแค่ก้อน
สามารถตรงนี้ไหมเนี่ยพวกเราอะ
นี่นี่เห็นตรงกล่องนี้ไหมทุกคน ตรงกล่องนี้จะเป็นศาลากลางของหมู่บ้านเราเดี๋ยวเราจะสร้างหมู่บ้านจิ๋วกันทุกคนทุกคนต้องมีบ้านอยู่โอเคไหม
กล่องที่มันเปิด กล่องที่มันเปิดอยู่ ใช่เหรอ
โอเค
ไม่รู้กูเริ่มสร้างแล้ว
อืม
กี้
นี่ครับผมเรามาอยู่กับหลังที่สองนะครับผมวันนี้เจ้าของบ้าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ไหนขอลองแนะนำบ้านหน่อยครับผม
อันนี้ก็เป็นแบบบ้านเล็กๆสไตล์ธรรมชาติครับทุกคนจะเห็นว่าทางเดินเข้ามานั้นแบบร่มรื่นไหมร่มรื่นไหม นี่ดูมีความเป็นร่มรื่นไหมแล้วพอก็
ลื่นเลย
โอ้ย
ผิดทางครับผิดทางครับ
ปิดปิดปิด
ลื่นลื่นลื่น
อ๋อลื่นลื่นแล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในครับทุกคนครับ อย่าเพิ่งทุบครับอย่าเพิ่ง <laughs> เดินเข้ามาข้างในครับ
เดินก่อนเดิน
เดินเข้ามาข้างในก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมมี smoker ด้วยนะนี่ สามารถทำอาหารได้เลยนะครับผมนะ
บ้านนี้สวย
นี่ประมาณนี้
โอเคอันนี้คือแค่นี้เหรอครับอันนี้เฉยๆนะทุกคนเอ้ยเราจะไม่ออกความเห็นนะไม่ออกความเห็น
โอเคเดี๋ยวไปแก้บ้านก่อน
ไม่ออกความเห็นนะเราจะไม่ออกความเห็นนะ
ไม่ออกความเห็นไม่ออกความเห็น
งั้นก่อนงั้นว่ะจริงๆงั้น
เรา เอ้ยตั้มอย่าออกความเห็นเองไม่ได้เราต้องให้คนดูตัดสิน มันถือขวานแล้ว โอเค
<laughs>
ไป
ดีมากครับดีมาก
บ้านดีมากครับ บ้านดีมากวางก่อนวางก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวขึ้นไอ้นัดฝากเหล็กเก็บเหล็กให้เพื่อนๆหน่อย
ได้เลยจ้ะ
ให้แบบว่าเอาพอทำชุดทุกคนได้อะ
อุ้ยกูเกือบตายชิคแค่รีเฟกวัยรุ่น
ตือดือ ตือ ตือ บิลลี่
บึมบึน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 
ทำไมมันออกมาเพลงนั้นได้วะ
บึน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 
เมื่อกี้มัน
มันโกลเด้นอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
เป็นเฮียเป็นเฮีย
เรื่องนี้จบไปนะเดี๋ยวกูนอนละ
อ้าว ทำประโยชน์ให้พวกกูเลยเดี๋ยวแบบหาอาหารให้พวกกูอะไรเงี้ยมีไหม
เราได้จบเดี๋ยวเราจะได้ไปกินตีน้อยกันเดี๋ยวอีกแล้วสักวัน
อีกแล้วเหรอตาพอละ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ตามยา
อ้า เรียบร้อย
เอ้า
เรียบร้อย
เฮ้ยแล้วคืออีกเฮีย
มีคนอยากมีจบ
เป็นเหี้ย
เรื่องนี้จบไปนะเดี๋ยวกูนอนละ
อ้าวมึงทำประโยชน์ให้พวกกูเลยเดี๋ยวแบบหาอาหารให้พวกกูเลย
เฮ้ยเรารีบจบดีกว่าเราจะได้ไปกินตีน้อยกันดีกว่าอีกสักวัน
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เรียบร้อยกูตายแล้ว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 
เอ้า
เรียบร้อยมีคน
ไปแล้ว
วินาทีสุดท้ายตะกี้ที่มันพูดคืออะไรวะเรารีบจบดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปรีบกินตีน้อยกันแล้วก็ไป
เรารีบจบดีกว่า
แล้วก็ไปเลย
อันนี้คือบ้านตั้มใช่ไหม
To get
เออนี่คือบ้านตั้ม
holiday and right now you said
อ่ะทุกคน ไว้อะไรแต่ตั้ม3 วิ1 2 3โอเค
หนึ่งสองสาม
ทำหลุมทำหลุมปังปังปัง
โอ้โหตัวเล็กนิดเดียวหลุมมาเริ่มเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้กูลืมไปว่าตัวมันเล็กมีนี่ตายพอไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราไม่ได้เล่นตัวหลักอ่ะอันนี้หลุมศพตั้มเรียบร้อย กูจะปิดแล้วนะตายกูจะปิดแล้วนะ
เอ้ยเอา
จะปิดแล้วนะกูจะปิดแล้วนะ
นี่ไงนี่ไงหลุมศพหลุมศพเนี่ยเป็นปุ่ม
เออเนี่ยหลุมศพตั้ม ขอบคุณมากมึงที่อย่างน้อยมึงก็ร้องเพลงให้กูช่วงหนึ่ง
เอาดอกไม้ดอกไม้มาด้วยดอกไม้
ขอบคุณมาก หวังว่ามึงจะ
ไว้อะไรไว้อะไรอืม
ไปกินข้าวที่สั่งไว้อย่างมีความสุขเอาไปสานฝันให้ตั้มกันเถอะครับ
ไปพร้อมจัดในรอบเนี้ย
มี
3 2
มา มาละ
มีนะ มี
ไป
เฮ้ย
ให้อะไรอ่ะ
แต่นะเฮ้ยเจอแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
โอ้
มา
โอ้ยใครโดดวะน่ะ
Nothing beat ว้าวถึงแล้วเว้ย let's go bro let's go let's go let's go ตึง
ใช่เหรอ
เอ้ยไปเว้ยไปเว้ย
ตัวแม่งโคตรดี
กูคอยดับไฟให้
อเล็กเหรออเล็กเหรออเล็กเหรอ
เอ้ย อืม
มึงตีที่อยู่กูปะเนี่ย
อุ๊ยเกิดแล้ว
อยู่ข้างๆกันอ่ะมันมี2 อัน
เนี่ยวินอยู่ตรงไตเลย
อ๋อ กูได้ห้าแล้ว
ได้มา 3 อันแล้วเกี่ยง
เอา โอเว่นกูมีอันหนึ่งอะ
ห้า ได้ห้านะ
5 อัน
อือฮึ
โอเคไป เสร็จแล้ว
มา Enderman that has activated นะ
โดนกูโดนโดน
มึงหยุดดิ
นี่
drop อีกหนึ่ง
นี่
drop อีกหนึ่ง
นะ
กี้
อ้าวมึง เฮ้ยกูมี Ender Pearl อยู่แล้ว3 อันนะบอกก่อน
มีอยู่สองอัน
กูมีสี่
นะตัวนี้นะตัวนี้นะ
เพื่อน ไอ้
อ่า
ไม่เชื่อ
นี่
อุ้ยอุ้ยเจอตัวเท่าปากน้องเลยอ่ะดูดิ
ใครครับ อันนี้ใครฮะ
อุ้ยตัวเท่าปากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักน่ารัก
อืม น้องมีความสุขแล้ว
อ้าว เฮ้ยตื่นแล้ว
<laughs> เฮ้ย มันตื่นแล้ว
กินกินกินมากินมากินแล้วงาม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 
มันก็โต
สู้ไม่ไหวจริงๆว่ะ
เฮ้ยตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไฟเฮ้ย
เอาแล้วจะเอาจะลงไปยังไงอ่ะ
เอาแล้วจะลงมายังไงอะ
ไม่รู้เอากูขึ้นไปด้วย
2 คูณ 2เหรอ
พร้อมไหมทุกคน
พร้อมพร้อม
พร้อมครับ
มองหน้าผม
พร้อม
จะไปจบเกมกันโอเคไหมโดยแก๊สนั่นแหละ
ใช่เหรอ
เราจะไปจบเกมกันด้วยแก๊สทุกคน
3 2 วู
หนึ่ง
้
อุ้ยปลาไปทำไมลูกใหญ่จังวะ
ไป
ขึ้น
ขึ้นไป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 ออกเรือออกเรือออกเรือไป
เอาไปไปไปไ
นั่ง
ถอนสมอถอนสมอถอนสมอ
ป
ไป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 อู้
วู้
โอเคตรงนี้น่าจะมี sound effect แหละใช่ไหม
แต่มันช้าจังวะ
นั่นแหละสิ
มึงช่วยทำให้มันดูตื่นเต้นหน่อยได้ไหมคือมันช้า
เออน่าตื่นเต้นแล้ว
อืม
เข้าใจมากเลย
<laughs>
มึงลองมองกด F5 แล้วมองหน้าน้องแล้วเปิดเพลงใหม่ดิเปิดเพลงใหม่ดิ
โอ้โห
ตั้มขออีกรอบดิ
ตึงตึง
เย้
มาแล้ว
ประเทศ
เฮ้ยกัปตันครับ
เพื่อนบ้าน
เฮ้ยอากาศยานไร
ข้างหลังครับกัปตัน
เฮ้ยเฮ้ย
อากาศยาน
ไปไปไกลไปไกลไปไกล
เฮ้ย ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลยเดี๋ยวตีให้ขับไปเลยขับไปเลย
ไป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  ไปเลยขับไปเลยครับขับไปเลยครับกัปตันเร็ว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 
ประเทศเพื่อนบ้าน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมตีให้กัปตันผมตีให้ผมตีให้ผมตีให้
เตรียมเตรียม
เตรียมเตรียมเตรียม
รีบไปครับกัปตันรีบไปรีบไปรีบไปเตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมเตรียม เร็ว
เออ
นี่ไงล่ะเออ
พวกกูมีระบบป้องกันตัวเองเว้ย
ระบบต่อต้านอากาศยานฮะโหดี
ช็อตนี้ใส่เพลงมันๆนะใส่เพลงมันๆเลยนะช็อตเนี้ย
อากาศยานครับ
ตี
นี่ไง
ตีทีนึง
อีกตัวเออ
เอาดิ
ไม่ได้
F20 F27 F28 F50 ก็มาเหอะเฮีย
เอฟ 20 มาแล้วมาแล้ว
เอ
นี่นะนี่นะ
อ เออ
เฮ้ยกัปตันโดนตีหนึ่งที
กัปตันโดนง่าหัวไปแล้วเมื่อกี้
มาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหลือสองลำครับ เตรียมจุดปัง
อืมอื
คำสั่งของ
มีคนสอยลงไปอ้าว
ม
เอาแล้วซอมบี้อ่ะ
กัปตันครับลงเลยมาแล้วครับกัปตัน
เฮ้ยเลยแล้ว
เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะอ๋อนี่มันรางรถไฟ
เฮ้ยแต่มันลงแล้วนะลงแล้วลงแล้วลงแล้วจริงๆลงแล้วจริงๆ
โอเคโอเคโอเคกูเห็นกูเห็น
เออ
อ้าว
อ้าว
อะไรอ่ะ
เอาน้องลงไม่ได้เหรอ
เอ้า ไม่ได้เหรอ
ช่างน้องแล้ว
ไปไป
เดี๋ยวพาพี่ขึ้นไปนะ
ไป
กูทำไปทำไมเป็นชั่วโมงวะ
ลูกนะ
ขึ้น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 กูขึ้นกูขึ้นอันนี้กูขึ้นอันนี้
กูขึ้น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 
โอเคกูเสานี้กันนะกูเสานี้กูเสานี้
ไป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 ปังตัวเองยังไงวะอย่างนี้เหรอโอเคได้นั้นหนึ่ง
ลงเลยแล้วกัน
ได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่งครับได้อีกหนึ่ง
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
สอง
ปึ๊บ
ถ้ากูปาโดนได้เลย
เอ้า
เฮ้ยไม่
พูดเหรอ
ไม่
โอ้ไม่
ตาย
ที่เหลือนะเพื่อน
โอเคโอเคโอเคไอ้ตาย
กูทำไม่ได้กูทำไม่ได้
ไม่กูสักที
เหลือสามคนเหลือสามคนเหลือสามคน
พังอีกหนึ่งพังอีกหนึ่ง
อ้าว
โอเคโอเว่นโอเว่นเหลือแค่เราแล้วโอเว่น
ไอ้มันเรียบร้อย
โอ๊ยแป๊บหนึ่งนะ
โดนไหม
มุมไม่ดีมุมไม่ดี
ตีมาลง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 เอาดิ
กูลองมาลงสุดก่อนแล้วกัน
โอเคพยายามถ้าปลอดภัยไหนก็ตีห่างมัน
กูเข้าทางหาง
ตีไม่ถึงกูตัวเล็กกูตัวเล็ก
โอเว่นกูตีไม่ถึง
กูตีไม่ถึง
กูตีไม่ถึง
เอ้ยติดชิปหายละโอเค
อุ้ยชิบหาย MLG MLG อุ้ยได้อยู่โอ้โห
โอเค
เปิด F3B ดิกูก็ตี hitbox มันนี่หว่า
กูก็อยู่ตีอยู่ในห้อง hitbox มันเนี่ย
อุ้ยตีปีเฮ้ยอีกแล้ว
กูรอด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 
เฮ้ยกูรอดกูรอด
ตีตัวไหนตี
กูตีปีกกูตีปีกกูหายเดโพก่อนดีกว่าระหว่างนี้
กูมีสองอันเอาหนึ่งไหม
ไม่เป็นไรกูกลัวพลาดกูไม่ชัวร์ว่ากูจะใช้น้ำได้ตลอดเวลา
เหมือนกันเมาส์เบิ้ลมือขวาได้
อุ้ย
นัด
ไอ้
โอ้แล้วมึงตายอย่างเงี้ยนะ
ไม่เงยมันยิงเข้ามาในรู
โอ้ยแล้วกูโดน
ไอ้ชี้ โอเว่นสู้
โอเคอย่าเพิ่งออกนะดูกูก่อนนะตีตรงไหนนะกูตีตรงไหนโดนอ่ะหืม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 ตีไม่โดนมันตีไม่โดนจริงๆเนี่ยเฮ้ยชิบหายคือมึงมันตีไม่โดนมันตีไม่โดนจริงๆเว้ย
เออมัว
เอาดิเอาดิ
นี่เอ้ยกูตีได้
เออ
ว้า
มาอะไรเมื่อกี้มันทำไมนะเมื่อกี้มันทำไมนะทำไมเหมือนใช้ชีวิตยากกว่าเดิม
มึงโดนกู
คืออะไร
คือมันคือมัน
มึงมันแค่ไอ้จิ๋ว
ไอ้จิ๋ว
ไม่จิ๋วก็มึงจะรู้สึก
มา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 
นี่ยังไง
มึงเหมือนแมลงวันบินเราตีแมลงวันให้โดน
อืม
แมลงวันเหรอเฮ้ยลงแล้วลงแล้วกระทืบมันกระทืบมัน
ทืบทืบทืบ
เออเตะมันเตะมันเตะมัน
เดี๋ยวกูย่อย่ออ้าวไอ้โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยยักษ์ล้ม
ทำไมกูตีไม่โดนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลยกู ไม่ได้คลิปหน้าเอาใหม่คลิปหน้าเอาใหม่เจอกูผิดเองอะกูตายกูโง่เองอะ มึงจะโง่อะไรขนาดนี้วะ